The Cooking คนในครัว
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของ The Cooking คนในครัวนะคะ ตอนนี้พี่ไก่กำลังเลื่อยเสาอยู่นะคะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะล่ะค่ะตั้งหาก
ค่ะ
จริงๆ ถ้าทอดก็น่าจะโอนะ
อืมเอาไหมคั่วคั่ว
เอาไหม น้องว่านะ
น้อง
คือทำเหมือนแบบเราสรุปรวบยอดทุกวิธีที่มันโอเคเอาไว้ด้วยกันอย่างเงี้ย
คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะเมนูที่เราสองคนทำส่วนใหญ่เราจะร่วมกันคิดเพราะฉะนั้นเราก็จะเอ๊ะอย่างนั้นดีไหมเพราะเราทานค่ะ
เพราะเราเป็นคนกินไง คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าเราทำแล้วเราไม่ถูกปากไม่อร่อยจะให้เราพูดว่าอร่อยเราก็พูดได้ไม่เต็มปากไง
เรา ไม่อ่ะไม่อุ้ยโทษค่ะ
อุ๊ยเหยียบเท้า
เป็นการเตือนว่าพอแล้วล่ะเดี๋ยวเขารู้ทัน <laughs> ดังนั้นเราก็จะทำอะไรแบบที่มันโอเคแน่ๆมันไม่น่ากลัวคือจริงๆนะเพราะว่าบางทีพอชิมแล้วแบบว่าคือทรายไม่เท่าไหร่หรอกอาจจะพอทำหน้าแบบว่าหลอกลวงประชาชนได้เพราะทำมาตลอด20
อือฮึ
ปีไงแต่ว่าพี่ไก่เขาจะมาหลอกลวงไม่ได้นะคะศักดิ์ศรีของเชฟมันรับประกันอยู่นี่เป็นไงล่ะกดดันปะล่ะ
กดดันกดดัน
กดดันเลยทันทีเดี๋ยวจะเตรียมทำน้ำยำเนาะ
จ้ะ อ่ะคั่ว น้องชายช่วยพี่คั่วอันนี้ก่อน
ได้ค่ะ
มันต้องหอมหอม อ่าต่อไป ขั้นตอนที่สนุกที่สุด ซอยตะไคร้
ชอบเสียงว่า
เชียบเชียบเชียบ
อันนี้เราคั่วแบบไม่ใส่น้ำมันเนาะ
คั่วหอมหอมคล้ายๆมะพร้าวคั่ว
นี่แหละการหลอกลวงขั้นสูงสุด ไม่ได้หลอกอยากให้กินยื่นให้เฉยๆจะกินไหมก็ไม่กินไง แล้วก็ใช้โรยเนอะ เหมือนแบบประหนึ่งมะพร้าวคั่วอย่างนี้
อืม หรืออาทิตย์หน้าจะให้น้องทรายสอนพี่ทำเมนูน้องทรายมั่งดีกว่า
อุ้ยเมนูหนูอะเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดค่ะเช่นไข่เจียว
<laughs>
เป็นต้น เมนูประจำบ้านใช่ไหม
แกง แกงอะไรนะที่หมูอะไรนะต้มอะไรที่ แฟนลืมอะไรนะเหงาอยู่เมนูสาวโสด
อ๋อจับฉ่ายอะเหรอ
เออ
จับฉ่ายจับฉ่าย เริ่มแล้วนะคะเริ่มแห้งละเป็นแบบเริ่มเด้งๆขึ้นมาละ
เดี๋ยวพอมันหอมเราแยกมันก่อนแล้วก็ แล้วเราก็ทำ
แต่ก็เตรียมไว้ละ
น้ำยำ
ตายส่วนนี้เก๋ เพลินนะนั่นน่ะ
<laughs> พอเราใส่ให้พอเหมาะกับ
ปริมาณของ
ปริมาณของคะน้าที่เรามีนะคะจะได้ไม่ไปข่มกัน
ไม่งั้นจะท่วมบดบัง
เดี๋ยวเขาจะไปข่มกันสังเกตไหมว่า เวลาเราทำยำที่มีสมุนไพรอ่ะน้ำยำมักจะมีน้ำพริกเผา
ทำไมอ่ะ
มันเข้ากัน
หรอ
อืม
ลองไม่ใช้ดูไหม มันก็แหลมไปนะก็
<laughs> มันจะไม่นวล
มันจะแปลกๆโอเคค่ะคุณพี่ได้แล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหดหายไปหมด
อ่า ตะไคร้แค่นี้ใบมะกรูดแค่นี้
โหเสียงกรอบมาก โอเคจากนั้นก็เป็นเรื่องของ น้ำยำอุ้ย
โอ้โหพริก
น้อยเนาะ
<laughs>
เหรอ น้อยเหรอ
อย่าหวังจะได้เขี่ย
บ้านี่ไม่ละเอียดเท่าไหร่
คะน้าสีสวยมากเลยทรายดูสิ
เอออุ้ยกำลังดีมากๆเห็นแล้วอยากกินราดหน้าเอาอีกแล้ว
อ้าว เคยทำแล้ว
ตลอด เออแต่สูตรนั้นเลิศนะราดหน้านั้นนะ
ท่านผู้ชมที่ได้ดูเทปนั้นนี่ ไปทำขายนี่พี่ว่าขายดีมาก
ป่านนี้ทำขายไปแล้วเหอะ นะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาแค่ช้อนเดียวเพราะพริกเผามันเค็ม
ใช
นี่คือ่สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา
เดี๋ยวเราใส่ น้ำมันงาหน่อยดีไหม
ครับผมอุ๊ย
น้ำมะขามเปียกไม่เอาดีกว่าทำอยากกินน้ำใส
โอเคโอเคได้เพราะว่ายังไงก็มีพริกเผาอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บแต่ดูท่าแล้วดูสีท่าแล้วมันจะเปรี้ยวมากเลยนะน่ะ
ได้ เดี๋ยวสิ เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยครับ
หรอ
ครับผม
มาจัดจาน ด้วยกุ้ง
อันสวยงามของเรา
คะน้าอันน้อยนิด
<laughs> คุณพี่อย่าเน้นสิคะ
ทำไมอะมันแพงเหรอ
ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าคะน้าค่ะมีด้วยเหรอไม่ใช่หน้าคะน้าคะน้ามีทุกหน้าปะ
อย่างนี้ร้านไอ้ ราดหน้าก็
ตายกันพอดีใช่ไหม
เลี้ยงกุ้ง
เฮ้ยดูดีอ่ะ
สวยนะเป็นเล่นไปคือเวลาเราทำอาหารเนี่ย เราทำด้วยความรู้สึกที่เราทำให้ตัวเองทาน
เออ
มันจะมีความสุข
เราเลยอยากให้มันโอเคเราจะอยากกินนั่นเราจะอยากกินนี่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีความสุข
ถูก
แล้วพอเราจัดจานมันก็จะสวยงามนะคะสำคัญเราต้องใส่ใจ
รักทุกครั้ง
แข่งทุกครั้งรักทุกครั้งอุ้ย อะไร
น้ำตาลปี๊บคือคาดว่าไปตั้งไว้ข้างๆขมิ้นขาวเพราะว่า
สวย
แห้งมาก
แดดเดียวใช่ไหม
แดดเดียว
นี่
ปี๊บแดดเดียว
นี่ถ้ามีพริกแห้งทอดเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วหยุดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ยอมหยุดตัวเองกันเลย
จินตนาการไม่รู้จบ
เออ
สรุปไม่เห็นคะน้าครับ
แน่น
แน่น
โถก็มันมีอยู่สองด้านไง ประเด็นมันก็จะได้แบบว่าดูเบี่ยงเบนไปคุณพี่
เอาละอันนี้ก็
น้องพยายามบี้น้ำตาลปี๊บของน้องอยู่
สวยงาม อ่ะโรยนี่คั่วเป็นยังไงภูมิใจไหม
ภูมิใจ
กะ
อะไรอ่ะทำไมหนูชอบรสนี้อ่ะหรือว่าลิ้นพังไปแล้ว
ลิ้นพัง
ลิ้นพังใช่ไหมเอ้ยเขาว่ามันอร่อยอ่ะเขาว่ามันเหมือนกินมะขามเลยอ่ะ
โอเคได้
จริงเหรอ คุณพี่จะให้ใส่อะไรอ่ะ
ล่านเลยค่ะ
เอาจริงเหรอไม่ต้องแล้วใช่ไหมน้องโอเคกับมันอ่ะ
จ้ะ
น้องโอเคอะไรแปลก
ใส่น้ำมันงาหรือยัง
ๆหยอดหยอดเลยเหรอ
หอมหอม
ได้ เงียบ พริกน้อยไปหน่อยเนาะ เหรอ
<laughs> อย่าหวังได้เขี่ยกันเลยทีเดียวค่ะ สรุปมันคือยำพริกสมุนไพรค่ะคุณผู้ชม
ยำพริก
น่ากลัวมาก
<laughs> ให้อินทิราทำก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยว
อินทิรา
เขาบอกว่าพริกมีประโยชน์แหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้คุณไปต่อ
เดี๋ยวจะบอกว่าพริกมีประโยชน์ยังไงตอนไปชิมกันค่ะ
The Cooking คนในครัว